ก็เมื่อวันนี้ผมพามาร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตอนแรกผมเองว่าเอ๊ะนี่ร้านอะไรป้าบอกป้าขายก๋วยเตี๋ยวลูกบอกจัดไปครับป้าจัดให้ผมหนึ่งชามจุกๆเส้นเล็กนะครับโอ้โหดูควันป้าดิครับควันป้านะครับเขาก็ตลบอบอวนไปทั่วทั้งร้านนะครับโอ้ยหายใจเกือบไม่ออกนะป้าบอกเอาเส้นเล็กใช่ไหมจัดไปป้าบอกป้าต้องตวงนะทำแบบโบราณทำใส่ชามก่อนเอาเส้นเล็กเทใส่ชามนะป้า ดูนี่มันจะได้ประมาณเท่าไหร่แล้วค่อยเอาไปลวกนะครับ แล้วก็มีเลื่อยนะครับ มีตะไบมีประแจนะครับ แล้วป้าก็มีที่ลวก วางไว้ข้างๆ Amazing ป้ามีหยิบเลื่อยมาเลื่อยให้ลูกค้ามั้งไหมไม่ใช่โอ้โหผมละเสียจริงๆ แล้วก็ใส่ถั่วงอกนะครับ ใส่ผักบุ้งลงไปลวกสักเล็กน้อยนะครับ แค่นี้ป้าก็เดินข้ามไปข้ามมานะ เชลฟ์ปรุงอาหารป้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่แต่เตาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วป้าก็เอาไปเกี่ยวกับเลื่อยไว้ตรงนั้นนะครับ โอ้ยแล้วก็ใส่หมูสับนะครับ แบบนี้ป้าก็อัดไปผมนะครับ หมูสับไปสองช้อนหมูแดงใส่ลงไปกระเทียมเจียวนะครับก็มาโรยผักป้าบอกลองกินน้ำตกร้านป้า ผมบอกไม่เอาป้าบอกลองเหอะมันเหลืออยู่นิดเดียวก้นขวดแล้วอ่ะเหลือได้คนเดียวเนี่ยกระชอกลงไปนะครับผมบอกป้าบอกลองดูก็ได้อ่ะป้านะครับก็เลือดไปใส่ในหม้อนะครับแป๊บเดียวป้าก็มาราดให้ผมนะครับแต่ป้าบอกหนูคุยสนุกดีร้านอื่นเขามีต้มเล้งป้าจัดไปโครงไก่อีกหนึ่งโครงให้หนูไปป้าปรุงให้ผมเลยนะกระชอกกระเทียมเจียวลงไป ก็ผักโรยนิดหน่อยนะครับแค่นี้ราดน้ำซุปก็จบแล้วนะครับให้ผมมาหนึ่งชามปิดท้ายด้วยพริกไทยนะครับแล้วป้าเป็นเตาฟืนที่ยังคลาสสิกนะครับนี่มีเตาแก๊สนะแต่ป้าบอกป้าไม่ใช้ลูกดูจากความดำนะครับก็ต้องคอยเติมแก๊สอัดไม้ตะเคียนเข้าไปนะครับเดี๋ยวแก๊สมันดับลูกอาศัยสักหนึ่งท่อนนะครับแบบนี้นะดูตู้ป้าล็อกกุญแจโซโลสองชั้นแบบนี้นะครับกันคนขโมยและรีสอร์ทแอนด์สปานะครับร้านก๋วยเตี๋ยวป้าถ้าคนเยอะนอนรอหน้าร้านก็ได้โอ้ยเด็ดจริงๆนะอยู่ในมือผมนะครับโครงไก่ของป้าแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวร้านแกนะครับเราจะมาชิมกันดูนะครับแบบนี้มาครับเส้นเล็กก่อนงาไปประมาณนี้นะครับแล้วก็ลูกชิ้นกับซดน้ำสักคำแบบนี้คำใหญ่ๆงาแบบนี้โอ้ยกินไปนิดนึงน้ำหมดนะบอกป้าเติมน้ำหน่อยได้ไหมป้าบอกจัดไปสิหนูนี่ไปครึ่งชามนะครับป้าก็ยังให้เติมน้ำใจดีจริงๆเรามาลองโครงไก่นะครับงาเข้าไปแบบนี้โอ้โหเด็ดจริง ๆ ครับนี่